สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วขออนุญาตไลฟ์ในเฟซก่อนนะทุกคนนะ vlog ไลฟ์ไปแล้วหนึ่งรอบก่อนขึ้นเครื่องนะคะทุกคนตอนนี้ก็ เรากำลังเดินทาง ก็เหตุใจจะเล่าให้ฟัง น้องเอ ป้าแจ๋วชมก้อยแล้วว่าแบบก้อยเสียงดี <laughs> พลขับของเราค่ะ
สวัสดีครับ อยากหล่อมั่งอะ อยากจะหล่อมั่ง
หล่อแล้วจะหล่อไปไหนอีก
ไม่หล่อแล้วครับ
วันนี้ขอเวอร์ชั่นแบบพูดกันเพราะๆนะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนบอกว่าแบบ พูดกันเพราะๆ
ทำไมผมมันถึงตรงเลยอย่างนี้
ก็เป็นคนที่ผมตรงไง คือบางคนนะผมหยิกอยากตรง บางคนก็คือผมตรงอยากหยิก สรุปแล้วเอาไง
ไม่ก็คือชอบแต่แค่ว่ามันเวลามันไม่เซ็ตอะมันดูหัวแบบ หัวมันเห็ดอะ
มองมันเห็ด
เดี๋ยวผมต้องกินข้าวแล้วครับเพราะว่ากลางคืนกินข้าวไม่ได้แล้วครับ
เฟซหนูกลับมาแล้วนะคะทุกคน ไลฟ์ได้แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก้อยกดแชร์ลงพีพีหน่อยนะ
อารมณ์บ่จอยเด้อ
เอียงก็ อารมณ์บ่จอยบ่
ง่วง
ง่วง แต่ซันเขาเป็นคนที่ไม่กินกาแฟนะคะทุกคน เขาไม่ทานกาแฟ ทำไมอ่ะ มันใจสั่นเหรอหรือไง หรือว่าปกติไม่ทานอยู่แล้ว
ไม่ชินคำว่าไม่ทาน
วันนี้จะพูดเพราะๆไง
ไม่ซันไม่เคยพูดเลย
ไม่ค่ะซันพูดตลอดไม่ทานอันนี้คือประชดใช่ไหมเวลาพูดอย่างเงี้ย ไม่ทาน อะไรอย่างเงี้ย ปกติกินไหมกาแฟ
ไม่กินครับผมไม่กินกาแฟเลย
ไม่กินเลยใช่ไหมไม่เคยกินเลย
เคยกินแก้วแต่ปวดหัว
อ๋อ สวัสดีค่ะ เข้ากลุ่มบล็อกนะอีกสักครู่เดี๋ยวเราไลฟ์ในกลุ่มบล็อกแล้วเด้อ
เดี๋ยวแชร์ให้
อารมณ์บ่จอดด้วยแม่ ค่อยเข้าได้แล้วหมูเศร้าเขาบ่ท่านแหม อ๋อซันกลัวแก่ไหมเขาบอกทานกาแฟหน้าแก่ ไม่นะ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว แค่กินไม่เป็นครับ มันกินไม่เป็นอยากเคยลองอยากกินครับไอเนี่ยกาแฟมะพร้าวอะ อยากลองครับกาแฟช็อกโกแลตอย่างเงี้ย มันเหมือนมันปวดหัว
แต่ทานแล้วมันปวดหัว แสดงว่า
เด็กน้อย
เขาก็ไม่ถูกกับกาแฟ
เป็นเด็กน้อย
เด็กน้อย แม่ปล่อยเถอะผมเถอะปล่อยไม่ได้ค่ะทุกคนผมมัน ผมมันถ้าปล่อยคือต้องใส่หมวก ถ้าปล่อยคือต้องใส่หมวก ซักหมู่บ้านนี่ดีกว่า
อืม
มันอ่ะ มันเหรอเข้าใจป่าว่า พอเขาปล่อยแล้วนั่น มันดูแบบเป็นผมมันๆนะแม่จ้ะเข้าใจป่ะ
ตากหมู่บ้านนี้ตาก
เปียกๆนะคือผมเปียกๆนะ
มันก็เป็นต้องสระสมือได้ผม
เออผมก็ยังเปียกอยู่บ่เศร้านี่แม่เข้าใจป่ะมันรู้สึกว่ามันหงุดหงิดน่ะ
ถ้าหนูบริษัทผมคุณบ่อาบน้ำ
รอบแรกไม่ทันมาดูย้อนหลังค่ะ ใครที่เข้ารอบแรกไม่ทันนะคะก็ เข้าเลยเข้าตอนนี้เลย เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปแวะ โลตัสเหรอ โรบินสัน จับเหมือนคนแก่อะไรอย่างเงี้ย คนแก่ชอบจับอย่างเงี้ยแหละ
อืมไม่ตาก
ดูสภาพเหมือนแบบว่า เหมือนง่วงอ่ะเหมือนง่วงกูจะล่วงแล้วอ่ะจับอย่างเงี้ย
ไม่ขับได้ถ้าไม่ไหวจะไม่ขับมันอันตราย ได้แต่แค่มันแบบ ขาดความรัก
ฮะ
ขาดความรัก
ขาดความรัก
ต้องไปเติมพลังกับพ่อกับแม่ก่อน
อืม ทุกคนพระเอกบอกขาดความรัก
ทุกทีจะมีคนแบบนวดคอให้บางทีแบบ เบ้นอยู่ว่าจะวานเบ้นนวดคอให้ ใช่ สมัยก่อนก็มี
ยังไง
คนบีบคอให้มี
อ๋ออยากฟังความในใจ ได้ทุกคนความในใจเดี๋ยวหนูลงใน vlog แล้วกันเนาะพูดความในใจลงใน vlog ดีกว่า
คือกลัวไม่กล้าลงเฟซส่วนตัวเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร
ไม่กลัวไม่กลัวหมายถึงว่า
เพราะว่า เดี๋ยวเดินดราม่าเดี๋ยวกระทบที่บ้านกระทบนู่นนี่หรือเปล่า
ไม่กลัว ลงใน vlog ด้วยแล้วก็
เออลงใน vlog เลยเป็นไรไม่ต้องลงพูดเล่นไม่ต้องลงเฟซส่วนตัว
ไม่ อุ้ยอันนี้ชอบว่าให้เราอย่างเงี้ยเห็นปะ
ไม่เข้าใจรู้อยู่ ก็นี่งานอะไร มีแต่นักร้องแบบต้องเปรี้ยวๆนะ
แล้วคนอยู่ใกล้ๆไม่มีความรักให้หรอ เอ็นดูท่าขับรถ
วันหนึ่งนะ สักวันหนึ่งผมจะขำแบบขำดังๆ
<laughs> คำอะไร ทำไมน้องขับรถ หายแล้วเหรอร้อนนะอ๋อ
ดีขึ้นเริ่มหายครับผมมัน หายขาดเลยผมว่ายังหรอกเพราะผมยังกินยาอยู่
มานวดให้ นวดของให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มานวดให้
หายแล้ว
มานวดให้มา
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอ้ย
คนเราอะเมื่อกี้อะคนเราอะเราพูดไปแล้วแล้วก็เมินอะ
เออไม่ได้เมิน เข้าใจปะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
เมินเรื่องอะไรก่อนเอาพูดสิ
เปล่าพี่สาว
เมินเรื่องอะไรเอาพูดดีๆ ไม่หนูชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แค่มีความรู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติคนที่ซื้อแบบช่วยกันดันอะไรเงี้ยดันตัวเข้าไปอะไรอย่างงี้ แต่แพรชัดเจนอยู่แล้วแต่อยากลงใน vlog ก่อนแล้วแพรก็จะลงข้างนอกอยู่ดีแหละ
ไม่ที่หลังนะแบบอะไรเงี้ยบอกเขาไปเลยว่าหนูไม่กล้าลงค่ะหนูขอลงบอกไปเลย
เนี่ยอันนี้หาเรื่องเนี่ย
ไม่บอก
ไม่อันนี้หาเรื่องทุกคนดูดิ
บอก พอดีว่า แพรวเนี่ย กลัวว่า มันจะเกิด
เกิดอีหยังอะ เกิดอีหยังก่อน
เดี๋ยวขอแชร์ก่อนได้ไหม
เอาแชร์ดิ อย่าหยุมกันอย่าหยุมกันแฟนคลับบอกว่าอย่าหยุมกัน เสื้อหนูน่ารักไหม
แต่ทุกคนก็รู้ว่าผมชัดเจนเหรอ
น้องก้อยอาการเป็นยังไงเนาะ
อ่ะแชร์แล้วครับผม
โอ้ ยังไม่ชัว
แต่ไม่ว่าได้ทำมาหากินไป ช่วยกัน แชร์แล้วเด้อล่ะ
น่ะว่าแล้วว่าสิลืมว่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ว่าสิไปเอากระเป๋าอันนั้นก็อยู่เท่านั้นน่ะ อย่าหยุมกันตีกันอีกแล้ว นี่เยดาวไปเต้นหนาห่านอยู่มั้งน่ะนะพี่ดา นี่ค่ะ ใส่แว่นดำอำพรางคือง่วงหรือเปล่า
อำพรางตาร้อนค่ะ นินจาตาร้อน
อุ้ยอยู่ในเครื่องฉันก็หลับนะ เนี่ยบอกว่าอย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับตัวเองหลับค่ะเนี่ย พระเอกงอนแล้วหรอ
อันนี้เราจะเชิญชวนทุกคนเข้าใน
ในวอล์ก
vlog อีกนะครับ แล้วเดี๋ยวไลฟ์นี้สักไม่เกิน1 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตัดไป vlog เลยนะครับ
เดี๋ยวก็ตัดแล้วเนี่ย
นี่ก็มีโลตัสอยู่ก็ไลฟ์สักครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็น่าจะมีกสิกรนะ
แค่โซกันเรื่องมัดผมมือน่ะก็โซกันเรื่องใส่หมวกอันใส่ก็บ่ใส่อันนี้มัดก็บ่มัด โอ้ยทุกคน
อันนี้เราจะได้กินสเต็กป่ะ
อยากกินเหรอ
ร้านไอ้นั่นอะ ร้านบะหมี่อะ
อยากกินเหรอ แต่ว่าอร่อยอยู่นะร้านนั้นนะ
ไม่เพราะว่าไม่อยากให้มันเกินทุ่มไงจะได้กินเลย
ก็ดี เขาเอิ้นย่ายด่ามาเป็นกรรมการเอาย่ายด่ามาเป็นกรรมการไม่ย่ายดาวนาสิเต้นหนาห่านอยู่เบิงหมอลำกลางเว้นน่ะ
บาท
ซอยย้อมมือขึ้นนี่ก็ไปอีหยังนอ อุดหนุนลูก 11ใบปังๆขอบคุณค่ะ
น้ำมีหก
พากันไปเบิงหมอลำเลืองมือขึ้นนี่เอา
น้ำมีหก
แม่ไม่ต้องขับรถเองแล้ว ใช่ เป็นคนน่ะ เป็นคนหัวเปียกเป็นคนบ่ได้หัวทุยเด้อพี่น้อง ป่านเวลาผมมันน่ะ ผมมันมั่นจังซี่ ตัดไปเลย นี่กันไหนก็ตัดเข้ากลุ่มแล้วค่ะ
ร้องเพลงนี้
ตื่นเต้นอะไรเนี่ย หิวข้าวเหรอ เคยแวะไหมเนี่ยโลตัสเนี่ย ท่านเคยแวะไหม
เคยแวะวันนั้นวันเกิดแม่ซื้อของให้แม่ที่นี่แหละ สรุปไม่มีกติกร
แปลว่ามีนะ
ก็ให้ใจเรามาทายกันว่าจะมีกสิกรปะ
ฉันว่ามี
ก็ถือว่ามีปะ
กลัวมีแต่
ซันว่าไม่มีมีแต่
มีกรุงไทยแล้วก็ออมสิน
กรุงไทย ใช่
มาเรามาเล่นกัน
ไม่ต้องลงดีกว่าเดี๋ยวจะบอกเองมันเสียเวลาเพราะต้องไปอันอื่นแน่นอน
ไม่ลงด้วยกันเลย
ไม่เดี๋ยวมาน้อยใจอยู่
ไม่ได้
ไม่เอา
ลงด้วยกันไม่เอา
ไม่เอา
อะไร
รอดูนี่เนี่ยเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนแล้วมันไม่มี
บอสิไปนั่น
ไม่รอนี่แหละ
บอ
รอ เดี๋ยวมาแป๊บเดียวเราจะไม่เสียเวลาเดี๋ยว
เอาไปวิ่งไปถามไปวิ่งไปถาม ฉันว่ามีอ่ะ เอาดิ ทุกคนว่ามีไหม ลงในวอล์กสบายใจค่ะได้แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พี่น้อง แป๊บหนึ่งนะ ว่างโทรศัพท์อันนี้แบบ โอ้แต่ ทุกคนหนูว่าต้องมีกสิกร เนาะ มี หนูว่ามีฉัน ก็ว่ามีไหม อย่าบอกว่ามี จริงเหรอวะ อันนี้โลตัสอะไรเนี่ย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไปโลตัสได้เลย
อ่ะ นี่ไม่มีเหรอ
ไม่มีเอ้า อุ้ยจะพูดอยู่แล้ว
ไม่มีเหรอ
ไม่มี เขาบอกให้ไปโลตัสใหญ่เลยเซ็นทรัลก็ไม่มีนะคะ ใช่มันจะอยู่ข้างๆกัน
เซ็นทรัลก็ไม่มีโรบินสันที่เราผ่านตอนนั้นก็ไม่มีหรอ
โลตัสเนี่ยตรงไปนะโลตัสใหญ่
อันนี้ไม่ใหญ่เหรอ
อันนี้โลตัสเล็กครับผม ถ้าโลตัสใหญ่มันเขียนโลตัสใหญ่เขียนอย่างนี้ คนอะไรหน้ามัน เนี่ย
หน้ามัน
คนธรรมดา แต่ว่าพิเศษที่สุด
กำลังด่า
อ๋อคอมเมนต์เหรอ
ไม่ใช่กำลังด่าว่าใครไม่ใส่เข็มขัด ที่จริงที่แท้คือตัวเราเอง คนธรรมดาแต่ว่าพิเศษที่สุด
ออกทางไหน
ขวาดิ
แต่ฉันต้องออกทางนี้
อ๋อไม่มีมีแต่ตู้กดเงินฮะ
เฮ้ยมีใครไปเชื่อมไหมนะ
ไม่มีใครเชื่อมมา ไม่ได้เสียไปแล้ว ลิขสิทธิ์ตัน2,000แล้วเหรอคะ
ลูกชายบ่เอาเลยโชว์เลย ไอ้หนูมหัศจรรย์
ย่อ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 
พี่ก็นอนก็ได
ก็ดูที่ก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
้
อะไร
เนี่ยเข้าไปดูซิใน SP เนี่ย คนชื่อเนี่ย เรื่องที่อยู่อะไรเขาบอกให้ส่งไป ใช่ คืออะไรส่งไปที่ที่อยู่ เนี่ย นี่จันที่มาเนี่ย
เอาแม่ทำไมโทรหาพี่กุ้งโทรหา
เออเออลืมเลย เนี่ยเฟซชื่ออะไรคะพี่
โอนแล้วพอน้องมัดขอบคุณครับ ไม่แต่งงานกันไหม อยากตกลง หรือว่าคืนนี้ใจไม่กลับมาด้วยจะนอนบ้านดีกว่า สั่งว่า
ไหนต้องหาเฟซพี่กุ้งไม่เจอ อ๋อ
ไปขอกับแม่จะว่าไง
เจอแล้ว อ๋อจะไม่เป็นเพื่อนกับพี่กุ้งเหรอ เจอแล้วเจอแล้ว หรือเพราะว่ามีเรื่องราวมาจาก รอลิงโอเคค่ะ ดู FC หน่อยค่ะ เคลียร์นี่อยู่ค่ะ เคลียร์ข้อความอยู่ค่ะทุกคน รออนุมัติโอเคนะ เดี๋ยวเอาเสียงลงมาเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวแพรขอโทรเคลียร์เรื่องงานแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปไลฟ์ขอ10 นาทีนะคะ ขอ10 นาทีเดี๋ยวเคลียร์เรื่องงาน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปไลฟ์ใน vlog ต่อนะคะ เดี๋ยวไปไลฟ์ใน vlog ต่อนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะถ้าอยากชมลิเกของพระเอกคืนนี้
นางเอกคุยกับพระเอกบ้างพระเอกง่วงแล้วขับรถอันตราย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็คุยอยู่นี่ไงก็เปิดเพลงเสียงดังอ่ะ แล้วใครที่ซื้อ vlog วันนี้ได้ชมอะไรบ้างนะคะ ก็จะได้ชมลิเกของพระเอกตอนเย็น วันนี้มีมาลัยคู่เลยนะ มีมาลัยคู่ด้วย มีมาลัยให้ คนดูแลด้วย มีมาลัยให้คนทำงานด้วย อะไร
อ้าว
เป็นช่อมา แล้วก็จะไปมอบให้พระเอกนี่แหละหน้าเวที
แล้วก็มีงานที่แล้วด้วยนะช่องงานที่แล้วอ่ะ ก็ขอบคุณมากมากนะครับ
ใช่ไหมเขาเห็นเหรอ
ไม่ใช่ งานที่แล้วอ่ะไม่ยโสธรนะ
คำเตย เขาคำเตยไงยโสธร ทำไมกลัวลืมเหรอ นางเอกดูแต่มือถือหนูคุยงานค่ะทุกคนหนูคุยงานหนูเคลียร์งานหนูจะโทรไปเคลียร์งานเรื่อง ว่าจะเอาFC จะเอาหนูไปรับเชิญลิเก ที่เขาFC จ้างวงลิเกพระเอกแล้ว
เดี๋ยวลงไลฟ์เขาก็ คุยปกติแล้วทุกคนไม่มีผมหยอกเล่นไม่นะครับ แต่ผมง่วงจริงไหมผมง่วงจริง
แล้วทีเนี้ยจ้างของพระเอกแล้วใช่ไหมแต่พี่เขาจะจ้างแพลวไปเพิ่ม พี่กุ้งออสเตรเลียเนี่ยแพลวกำลังคุยกับแกอยู่ ไม่ได้เล่นอะไรไร้สาระนะแต่หนูคุยงานนะคะ
ใช่ใช่ครับ
และก็ใครที่ ซื้อตั๋วบล็อก วันนี้ก็จะได้ชมลิเกคืนนี้ด้วยแล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังทุกอย่างเลยนะคะก็จะไลฟ์แบบ ใกล้ชิดตั้งแต่แบบการดูแลอย่างเงี้ยแหละเหมือนรอบที่แล้วอะค่ะที่แพรแบบไปดูแล พระเอก แต่งหน้าทำผมเนี่ยจะแต่งหน้าให้เข้มขึ้นนะคะ
วันนี้ พี่บอยไม่มาวันนี้พี่บอยมาพรุ่งนี้
น่าจะได้เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งตัวโจ๊กกันมั้งเนี่ย
ไม่มีแรงเลยวันนี้นะ
เอาน้องก้อยขึ้นไปเล่นด้วยป่ะล่ะ
เอามาล่ะ
ลิงน้อย ไอ้เต้าลิง โอเคนะคะ อีกประมาณ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ
5 นาทีก็เดี๋ยวเข้าชมในวอลนะคะโอเคนะคะทุกคน
ผมขอตัวเดี๋ยวเราต่อไปเราจะเข้าวอลขอตัวให้นายเอกคุยธุระแล้วเดี๋ยวผมลงไป ทำธุระโลตัสด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์ในวอลกันเลยใครที่ยังไม่เข้าในวอลนะครับรีบเข้าเลยครับไปเจอในวอลยาวๆเลยครับ
โอเคค่ะ